ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพี่ พบเจอกันเหมือนเดิมนะพี่ 094-757-0556 แอด line เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ดูกันองค์แรกเลยพี่นะเรามีเก็บปลายทางด้วยนะครับพี่เก็บปลายทางที่จะเป็นพระบูชาบวก100นะครับเป็นพระเครื่องบวก50นะครับโอนเงินสดเราส่งให้ฟรีทุกรายการนะครับพี่ครับ พระสังกัจจายรัตนะครับ องค์นี้ทรงเครื่องนะครับพี่ เก่าตามรูปเลยครับ พี่ดูครับ พระสังกัจจายรัตนะ เก่า นี่ สุดยอดครับพี่ องค์นี้ 2,500 บาท หน้าตักประมาณ3 นิ้วครึ่งนะ รัตนะครับ 2,500 บาท โอ้โหพี่ พระพรหมหลวงปู่ดูพี่ดูครับหน้าตัก5 นิ้ว สวยและขนาดนี้ครับ พี่ดูครับ นี่ หลวงปู่ดูวัดสแกครับ สุดยอด นี่ครับ น่าใช้มากเลยพี่ 3,500 บาทจ้า 3,500 บาทโอ้โหโคตรน่าใช้เลยพี่ นี่ครับ นี่สวยจริงครับหลวงปู่ดูครับพี่5 นิ้ว 3,500 บาท หายากครับพี่พระพรหมเนี่ยครับ หายากมากๆครับพี่ สมเด็จวัดระฆังครับ นี่ครับพี่ สวยมากเลยครับพี่ องค์นี้ลงชาตินะพี่นะ ลงชาติลงทองแดงนะครับพี่ นี่ สวยมากครับพี่ดูนะครับ นี่หลักนี้ยังสวยเลยครับพี่ 1,000 บาทนะครับพี่ 1,000 บาท อีกหนึ่งองค์พี่วัดระฆัง โอ้โหนี่พิมพ์ใหญ่พระประธาน สวยมากๆครับ1,000 บาท วัดระฆังครับสวยจริงครับพี่สวยเชฟเป็นโลกเลย นี่พี่ หลวงพ่อโสธรครับกรมตำรวจ กล่องหนังอย่างดีเนี่ยเป็นเหรียญสแตมป์นะพี่นะ นี่เหรียญสแตมป์นะครับพี่โอ้โหน่าใช้ ดูครับ เหรียญสแตมป์ นี่ครับพี่เป็นเหรียญสแตมป์นะครับ สวยคมชัดลึกแบบนี้เลยครับ สวยมาก นี่ครับ ขอ900 บาทพี่กล่องกำมะหยี่อย่างดีเลย900 บาท 0947570556 นะครับพี่เบอร์โทรเบอร์นี้นะ พาเยอะนะครับ EP นี้พี่ นี่จิ้งจกเกี้ยวสาว เมตตามหาเสน่ห์ครับ เป็นของหลวงพ่อนายไว้บ้านแจ้งนะจ๊ะ หลวงพ่อนาย จานเพียบเลย นี่1,900ตัวนี้1,900โอ้โหนี่คดทสิงห์หลวงพ่อเดิม งาแกะทรงเครื่อง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่1,900 1,900 บาท อ๋อพี่ นี่ วัดเกศชโยพิมพ์เขาบวงครับ หรือบางคนเรียกว่าพิมพ์ตลก นี่ครับสมมติเกศชโย600แบ่งปันให้ครับ600มีขวานโบราณนะครับพี่ นี่ขวานโบราณ ยุคทวาครับพี่1,500 บาทครับ1,500 บาท 1,500 บาทครับพี่ มีมีดด้ามงานะครับ พอเดิม5 นิ้วนะพี่ พี่ดูดีเฉพาะด้ามมันยาวขนาดนี้แล้วเนี่ย ดูครับสวยมาก พี่ดูครับ สวยจริงครับ 3,500 บาทครับพี่ ด้ามงา ตะกรุด16 ดอกครับหลวงพ่อเดิมครับ900ไม่ขายพี่ขาย700แล้วกันลดให้16 ดอกนะพี่นะตะกรุดสร้อย16 ดอก โอ้โห นี่ พี่ดูครับเนื้อแร่ครับเก่าแบบนี้เลย บิดตาไทยย่านครับ พิมพ์ใหญ่ เนื้อแร่600 600 หลวงปู่ทิมครับพี่ ปู่ทิมวัดละหารไร่โอ้โหสวยแบบนี้เลย600แพะหลวงพ่ออ่ำ แพะหลวงพ่ออ่ำ700ชูชกเขี้ยวเสือแกะ นี่ ช้ำเลย700ชกพ่อเดิมครับพี่700เขี้ยวเสือพี่ เขี้ยวเสือไฟแกะเต็มเขี้ยวพระปาน โอ้โหนี่เอา600ครับ600มีปลายเขี้ยวเสือด้วยนะหลวงพ่อปานครับ มีปลายเขี้ยวเสือพระปาน600หลวงปู่ทวดปี05ครับ เนื้อสบู่เลือด600หลวงปู่ทวดวัดปราสาทพี่ นี่วัดปราสาทเนื้อดำ600 0947570556นะพี่นะ นี่พี่ ปิดตาสายใต้เก่านะเนี่ยฮะเก่า สายใต้600หลวงพ่อเดิมกุวัดพนมรอบครับมี2องค์นะครับองค์ที่1นี่พี่ดูครับ ความเก่า600หายากแล้วพี่นะ วัดพนมรอบหายากแล้วนะ ตอนนี้เขาเรียกกันแพงนะออกจากวัดก็ยังแพงอยู่นะ พี่ดูครับองค์ที่2กุวัดพนมรอบเพราะเดิมไม่มีแล้วนะผมมีเท่านี้นะ600แล้วก็ปิดตาหลวงพ่อเดิมครับกุวัดพนมรอบ600 600ครับพี่0947570556นะครับพี่ นี่สาริกาพี่ สาริกามีฝั่งตะกรุดทองคำ โชคลาภค้าขายเจรจาดีครับ600มีปากน้ำรุ่นแรกเนี่ยครับพี่ สวยแบบนี้เลย600โอ้นี่เบแก้พี่ ปุ่นรอด1,500 1,500ลูกเนี้ย ไปแก้วัดในลง 1,500 โอ้ เหรียญกระไหลเงินแห้งๆหลวงพ่อกวย นี่สวยเหี้ยสวยมาก เก่า600 09475705556นะพี่นะพี่แอดไลน์มาได้นะพี่นะ นี่เหรียญพ่ออีครับ โอ้สวยเลยพ่ออี600พี่ใครสายบางคานครับ มาทางนี้ครับสายบางคาน พี่ดูครับ พิมพ์ขี้ตาสามชายคมๆเลยจีวรคว่ำ ไปดูชายคมๆเลยครับ สุดยอดแล้ว1,500 บาท 1,500 บาทแพงหน่อยแต่สวยจริงโทรมาคุยได้ โทรมาคุยได้องค์นี้โทรมาคุยได้ นี่1,500โทรมาคุยได้พี่ดูครับ โทรมาคุยได้นะพี่ราคาเนี้ย หลวงพ่อพิงค์วัดกงธนูนี่ครับ600พ่อพิงค์ มีเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับพี่ เป็นทวดทิมนะ เนี่ยปากก้าเก่าๆแห้งๆเลย โอ้โหเราตัดสวยๆเลย300นี่พี่สวยมาก600 บาท600 บาทสวยจริงครับ บิดตาน้ำปูนนาควัดถ้วยจระเข้ จานเพียบเลยพี่ดูรอยจานนี่600 บาท600 บาท 09475705556นะพี่นะ นี่ เจ้าสัวปู่บุญ เก่า600หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก600 EP นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะพี่นะพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะสวัสดีนะครับ